สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยกันเรื่องหนึ่งในพระไตรปิฎกนะครับ เป็นเรื่องของภิกษุ500รูปเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ท่านตั้งใจจะไปปฏิบัติธรรมในป่า แต่กลับเจอเรื่องแบบ น่ากลัวๆจนปฏิบัติไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก คือกลุ่มภิกษุเนี่ย ท่านไปเรียนกรรมฐานกับพระพุทธเจ้าก่อนที่สาวัตถีนะคะ
ครับครับ
พอเรียนเสร็จก็ตั้งใจจะไปหาสถานที่สงบสงบเพื่อ เร่งความเพียรทำวิปัสสนากัน ก็เดินทางไปไกลเหมือนกันนะคะ100 โยชน์ก็ประมาณ100 กว่ากิโลเมตรได้
ครับ แล้วก็ไปเจอป่าใหญ่ที่เหมาะเลย
ใช่ค่ะ ไปเจอไพรสนหรือป่าใหญ่ อยู่ไม่ไกลหมู่บ้าน ชาวบ้านเห็นก็ศรัทธานิมนต์ให้อยู่จำพรรษาที่นั่นเลย3 เดือน
แต่เหมือนว่าการไปอยู่ของพระท่านเนี่ยไปรบกวนเจ้าที่เจ้าทางหรือเทวดาแถวนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเทวดาที่เขาอยู่ตามต้นไม้ในป่าเนี่ย เขารู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่ที่มีพระมาอยู่เยอะๆแบบนี้
อ๋อต้องลงจากวิมานอะไรแบบนี้เหรอครับ
ค่ะ ตามความเชื่อก็คือ ท่านต้องลงจากที่สถิตบนต้นไม้ ตอนแรกเทวดาก็รอดูนะ รอไปครึ่งเดือน กะว่าเดี๋ยวพระท่านก็คงไป
แต่ท่านอยู่ยาวเลย
ใช่ค่ะ พอรู้ว่าจะอยู่ถึง3 เดือน เทวดาก็เลย ตัดสินใจว่าต้องทำอะไรสักอย่าง คือจะขับไล่พระกลุ่มนี้ไป
ขับไล่ยังไงครับ
โอ้โห คือใช้วิธีที่น่ากลัวเลยค่ะ คือแสดงภาพหลอนเป็นแบบ ร่างผีหัวขาดเนี้ย
โห
แล้วก็ส่งเสียงดังๆน่ากลัวๆ ตอนกลางคืน ตอนกลางวัน แม้แต่ตอนเดินจงกรมก็เจอค่ะ
แล้วพระท่านเป็นยังไงบ้างครับเจอแบบนี้ทุกวัน
ก็เกิดความกลัวสิคะ ทั้งกลัว ทั้ง ไม่สบายกายสบายใจบางรูปถึงกับป่วยเลย จามไอกันไม่ผาสุกมากๆ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าอยู่ต่อไม่ไหวแล้ว กลับไปเฝ้าพระศาสดาดีกว่า ไปทูลถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับกลับไปขอคำแนะนำจากพระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะ พอไปถึงก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระองค์ฟัง เรื่องความน่ากลัว ความไม่ผาสุกต่างๆ
แล้วพระองค์ว่ายังไงครับ
พระองค์ก็ทรงฟัง แล้วก็ตรัสว่า ให้กลับไปที่ป่านั่นแหละ ที่เดิมเลย
อ้าวให้กลับไปที่เดิมเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่คราวนี้พระองค์บอกว่าจะประทานอาวุธให้ด้วย
อาวุธอะไรครับ
อาวุธที่ว่าเนี่ยก็คือเมตตาสูตรค่ะ บทสวดแผ่เมตตานั่นเอง พระองค์ก็ทรงสอนแล้วก็บอกให้เริ่มสวดตั้งแต่ย่างเท้าเข้าเขตป่าเลย
อ๋อใช้เมตตาเป็นอาวุธนี่เองทำไมต้องเป็นเมตตาครับมันได้ผลกับเทวดาขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็น่าคิดนะคะ คือพลังของเมตตาเนี่ยมันเป็นความปรารถนาดีแบบบริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ เพราะท่านร่วมใจกันสวดแผ่กระแสความรู้สึกดีๆออกไปเนี่ย มันก็ไปกระทบใจเทวดา
ครับ
ทำให้ความรู้สึกไม่เป็นมิตรหรือความคิดร้ายๆที่เทวดามีอยู่เนี่ยมันก็ค่อยๆหายไป กลายเป็นความรู้สึกดีๆความเป็นมิตรเข้ามาแทน
น่าสนใจมากครับแล้วพอพระท่านกลับไปที่ป่าพร้อมกับเมตตาสูตรผลเป็นยังไงครับ
โอ้โหผลนี่เรียกว่าอัศจรรย์เลยค่ะพอคณะภิกษุเริ่มสวดเมตตาสูตรตั้งแต่ปากทางเข้าป่าเนี่ย
ครับ
เทวดาที่เคยคิดร้ายจากที่เคยหลอกหลอนก็เปลี่ยนท่าทีไปเลยกลายเป็นออกมาต้อนรับขับสู้ช่วยเหลือดูแลพระภิกษุอย่างดีเลยค่ะ
ช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่ช่วยรับบาตรจีวรช่วยนวดเฟ้นให้หลังกลับจากบิณฑบาตหรือตอนปฏิบัติเหนื่อยๆแล้วก็ให้การอารักขาคุ้มครองอย่างดีเลย
โหจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ
ใช่ค่ะบรรยากาศในป่าก็เปลี่ยนไปหมดเลยกลายเป็นที่ที่สงบมากไม่มีเสียงไม่มีภาพอะไรมารบกวนอีกแล้ว
พอภายนอกสงบจิตใจก็พร้อมสำหรับการปฏิบัติภายในแล้วสินะครับ
แน่นอนค่ะพอไม่มีเรื่องน่ากลัวมารบกวนจิตของภิกษุทั้ง500รูปก็สงบ ตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้นคราวนี้ก็ถึงเวลา เจริญวิปัสสนาจริงๆจังๆสิที
ท่านพิจารณาอะไรเป็นหลักครับ
ท่านก็น้อมจิตพิจารณาความจริงของร่างกายนี้ล่ะค่ะว่ามัน ไม่เที่ยงไม่แน่นอนเปราะบางมากๆเหมือนกับหม้อดินเผากุมภูปมังกายมิมวิทิตวาที่แบบพร้อมจะแตกสลายได้ตลอดเวลา
แล้วพระพุทธองค์ที่ประทับอยู่ไกลถึงสาวัตถีล่ะครับท่านทราบไหมว่าศิษย์กำลังก้าวหน้า
ทรงทราบค่ะด้วยพระญาณของพระองค์พอทรงเห็นว่าภิกษุกลุ่มนี้จิตพร้อมแล้วกำลังเจริญวิปัสสนาอย่างเข้มข้นพระองค์ก็เลยทรงเปล่งพระโอภาส
แสงสว่าง
ใช่ค่ะเป็นแสงสว่างไปปรากฏเหมือนกับว่าพระองค์ไปประทับอยู่ตรงหน้าภิกษุเหล่านั้นเลยแล้วก็ตรัสพระคาถาเพื่อย้ำเตือนสอนต่อไปอีก
พระคาถานั้นสอนว่าอะไรบ้างครับ
ก็สรุปความได้ว่าให้รู้ว่ากายนี้มันไม่เที่ยงเหมือนหม้อดินนะแล้วก็ให้รักษาจิตใจให้มั่นคงเหมือนเมืองที่แข็งแรงมีป้อมปราการป้องกัน
ครับ
แล้วก็ให้สู้กับกิเลสหรือมารเนี่ยด้วยปัญญาเป็นอาวุธ พอชนะแล้วก็ไม่ใช่ว่าหยุดนะต้องรักษาความดีความชนะนั้นไว้ด้วยการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
เหมือนต้องคอยระวังรักษาไว้
ใช่ค่ะและที่สำคัญมากๆเลยคือท่อนสุดท้ายที่ว่าอานิเวสโนสิยาคือให้เป็นผู้ไม่ติดอยู่ไม่ยึดมั่นแม้แต่ในผลสมาธิหรือความสำเร็จต่างๆที่ได้ระหว่างทาง
อ๋อ คือแม้จะทำสมาธิได้ดี หรือเห็นทำอะไรแล้ว ก็อย่าไปยึดติดกับตรงนั้น
ถูกต้องค่ะเพราะถ้าไปติดมันก็จะไม่ก้าวหน้าต่อไป
ลึกซึ้งมากครับ แล้วพอจบพระคาถาที่พระองค์ตรัสผ่านแสงนั้น ผลเป็นยังไงครับ
ณขณะนั้นเลยค่ะพอสิ้นเสียงพระธรรมเทศนาภิกษุทั้ง500รูปก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณคือความรู้แจ้งแตกฉานในธรรมะอย่างสูงสุดทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห บรรลุพร้อมกันหมด500รูปเลยณตรงนั้น
ใช่ค่ะณที่นั้นเลย
สุดยอดจริงๆครับสรุปแล้วเรื่องนี้ก็เหมือนการเดินทางจากความกลัวสุดขีดในตอนแรก
ค่ะ
มาสู่ความสงบด้วยพลังของเมตตาแล้วก็ใช้ความสงบนั้นเป็นฐานในการเจริญปัญญาจนเห็นแจ้งความจริงแล้วก็หลุดพ้นไปในที่สุด
ถูกต้องเลยค่ะเป็นบทเรียนที่ชัดเจนมากๆว่า เมตตานี่ไม่ใช่แค่ดีกับคนอื่นนะแต่ยังเป็นเหมือนเกราะป้องกันภัยให้ตัวเองได้ด้วย
ใช่ครับ
สร้างบรรยากาศที่มันเอื้อต่อการปฏิบัติธรรมและพอใจสงบแล้วปัญญาก็ทำหน้าที่ของมันได้เต็มที่เป็นอาวุธสู้กิเลสแล้วก็ต้องไม่ลืมหลักการไม่ยึดติดหรืออนิเวสโนด้วย
ครับผม ก็น่าจะทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าในชีวิตปัจจุบันของเราเนี่ยที่มันก็มีความกลัว มีสิ่งรบกวนในรูปแบบต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะใช่เลย
เราจะเอาอาวุธอย่างเมตตาอย่างปัญญา มาปรับใช้ยังไงได้บ้างเพื่อสร้างเมืองใจของเราให้มันมั่นคงให้สงบได้ท่ามกลางความวุ่นวายต่างๆในโลกทุกวันนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะน่าจะนำไปใคร่ครวญกันต่อได้จริงๆ